โอ้แล้วก็ตรงใกล้ๆกันกับตรงนี้นะฮะจาก ตัวเครื่องบินมาหน่อยนึงนะครับเดินขึ้นมานี่ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายพวกอุปกรณ์เดินป่าชุดทหารหรืออะไรนะฮะคนที่ชอบลุยๆเดินป่าหรือแม้แต่คนที่ชอบเล่นบีบีกันก็จะชอบนะฮะ สามารถมาเดินดูกันได้นะครับโอ้โห มีเก้าอี้ผ้าใบ โอ้มุ้งเต็นท์ก็มีหมวกก็มีนะฮะ โอ้และที่นี่มีพวงกุญแจเยอะแยะเลยฮะเหมาะนะครับนี่สำหรับคนของเยอะๆ
เขาใช้ถ่านอะไร
ต้องรุ่นนี้เลยนะฮะ แล้วรุ่นที่มีไฟฉายก็มีพี่ต้องฉายให้ดูหน่อยสิ
นี่ ไม่แพงด้วยแหละดีด้วย
สำหรับใครที่แอบกลับบ้านตอนดึกๆนะฮะเหมาะมากครับ ไม่เอิกกระเลิกนะฮะเดี๋ยวคนจะจับได้ว่าเราหนีออกนอกบ้าน ทุกคนครับร้านนี้มีอันนี้ด้วยนะ Ericsson Hotline ฮะ นี่น้องๆนะ เคยเห็นกันไหมครับโทรศัพท์มือถือรุ่นแรกๆของประเทศไทยนะอันขนาดเท่านี้นะ เท่าแกลลอนน้ำมันกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนที่นี่มีด้วยนะครับนี่ สำหรับพี่ๆที่ดูอยู่นี้อาจจะคุ้นเคยกับโทรศัพท์รุ่นนี้นะฮะ จะไปไหนกันทีต้องพกกันไปขนาดนี้เลยนะ Ericsson Hotline นะฮะ โอ้ตัวนี้ก็มีกล้องส่องทางไกลไฟฉายขายด้วยนะฮะ เสื้อก็มีนะครับโอ้โห เสื้อชูชีพ เสื้อชูชีพแบบใช้บนเครื่องบินก็มีนะฮะ ไฮโดรแพ็คสำหรับใส่น้ำก็มีครับโอ้ อันนี้มันคืออะไรอะครับเนี่ยถ้าจริงๆแล้ว
จริงๆก็คือลังใส่ลูก
ลูกปืนใหญ่โอ
กระสุนใช่
้
อันนี้เราเป็นพวกเดินป่าแคมปิ้งคือข้างในก็คือโล่งๆนะ
ครับ
แล้วก็ใส่ของที่เราแบบกันน้ำกันฝนกันอะไร
อ๋อสำหรับกันฝนกันน้ำได้
เก็บ
อ๋อ
ออฟโรดแคมปิ้งได้เลย
เวลาเราออกแคมปิ้งจะ
แล้วก็โยนตามพวกรถออฟโรดอะเราก็โยนไว้หลังรถไม่ต้องไป
อ๋อไม่ต้องกลัวเวลาฝนตก
ต้อง
คนเข้า
รถไหนที่พวกมี rack มีหลังคาอะไรก็โยนขึ้นแบบไม่ต้องเกะกะพื้นที่ในรถไง้
ครับ โอ ดูถ้าจะทนด้วยนะพี่นะ
ข้างในเปิดฝาก็โล่งๆใส่เต็นท์ใส่เบ็ดตกปลาใส่อะไรต่ออะไรก็แล้วแต่คนชอบ
อืม เปิดยังไงอะครับ หมุนออก
ใช่ถ้าตรงนั้นนะตรง
โอ้ หมุนอย่างนี้
ถูกต้อง
อ๋อ
ใส่เอกสารใส่กระดาษอะไรได้หมด
โอ้แล้วนี่ขายเท่าไหร่ครับเนี่ยอันเนี้ย
ใบนั้น300
300เป็นกล่องเครื่องมือเหรอฮะ จริงๆแล้วนี่มันคืออะไรใส่กระสุนปืน
ต้อง
300
เชิญเลยนะครับ
โอ้ อ๋อมีซีลได้
หมดเลย
ครับ300เอ๊เดี๋ยวซื้อดีกว่า <laughs> จัดไป
ได้ครับถูกมาก
ครับ เดี๋ยวผมก็จัดกล่องเก็บเครื่องมือไปนะฮะ ตอนเด็กๆที่บ้านมีเยอะนะฮะแต่คนตายกให้คนอื่นไปหมด <laughs> เจ้านี่ที่ผมซื้อมาก็คือจริงๆแล้วเดิมทีมันคือกล่องเก็บกระสุนปืนกลขนาด 7.62 x 51 มม.นะฮะ แต่นี่เป็นลูกแบงค์นะครับ ก็คือลูกซ้อมนั่นเองนะฮะ อันนี้เราสามารถใช้เป็นกล่องใส่เครื่องมือได้นะครับ เพราะด้วยเหล็กนี้หนาดีนะฮะแต่ก็ไม่หนักแล้วก็มีซีลยางด้วยนะครับซีลนี้เดี๋ยวเขาไปเก็บงานนิดหน่อยนะฮะก็จะกันน้ำได้พอประมาณ นี่นะครับ ทุกคนครับนี่ที่เห็นอยู่บนหลังคานี้ก็คือ พลุส่องแสงนะฮะ ตัวร่มของพลุส่องแสงแต่ตัวที่มัดอยู่ข้างล่างนี้ไม่ใช่แล้วนะฮะ เวลายิงขึ้นไปปุ๊บมันก็จะผูกไว้กับตัวพลุนะครับพอพลุทำงานปุ๊บก็จะเกิดความร้อนก็จะมีความร้อนลอยขึ้นไปดันร่มเอาไว้นะและร่มก็ช่วยทำให้พลุค่อยๆลอยลงมาก็จะลอยส่องแสงอยู่บนท้องฟ้าได้นานนะฮะ สำหรับเอาไว้ให้แสงสว่างแก่ทหารราบหรือหน่วยงานอื่น นะฮะถ้าทหารราบก็เอาไว้สำหรับดูว่าเอ้ยข้าศึกเข้ามาไหมจะได้เห็นพื้นที่ที่เข้าจู่โจมหรือเห็นพื้นที่ที่เราตั้งรับอยู่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ และตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟที่อยู่นอกตัวเครื่องบินนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้จองหรือไม่ได้รอบเครื่องบินก็สามารถมานั่งชมบรรยากาศและกินกาแฟตรงนี้ได้นะฮะนี่คือบรรยากาศของร้านนะครับและนี่ที่นั่งครับดูที่นั่งเขาเท่ไหมฮะ นี่ทำจากกล่องชนวนกระทบแตกไวนะครับถ่วงเวลาอันนี้เป็น ชนวนของลูกปืนคอนะฮะ นี่ นะครับ สวัสดีเราคือตัวอะไร โอ้แมวฉลาดนะรู้ถามได้ด้วยว่าคือตัวอะไรเป็นตัวอะไรนะ เป็นตัวอะไร โอ้เป็นแมว นี่คือจากหน้าร้านขายพวกอุปกรณ์เดินป่าและอุปกรณ์ทางการทหารนะฮะ <laughs> เรียกขนาดนั้นเลยดูวิวสิครับโอ้โห นี่อยู่บนที่สูงเลยนะฮะนี่อยู่บนเนินเขาเลยครับ และตอนนี้ลมพัดเย็นๆเลยครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูทั้งเครื่องบินทั้งเฮลิคอปเตอร์ทั้งเครื่องยนต์เครื่องบินและของน่าสนใจในลานข้างล่างนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ
ลำนี้ทะเบียน Hotel Sierra Tango Echo Mike นี่นะก็คือคุณจิรประภานะครับนามพระราชทานเมื่อสมัยอยู่กับการบินไทยนะครับนี่คือเครื่องบิน Airbus A330 นะครับทุกคน อยู่กับการบินไทยมาตั้งแต่ 6 มิถุนายน 2543 นะครับ